สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็ก เมนูวันนี้เอาใจคนรักสุขภาพอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ยำเห็ดรวมกุ้งนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีหอมแขกพริกซอยนะคะ เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูดำ เห็ดออรินจิค่ะ ใครมีเห็ดอะไรก็ใช้เห็ดอันนั้นได้ตามสบายเลยนะคะ ชอบเห็ดไหนกินเห็ดนั้นค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ วันนี้ใช้เป็นกุ้งค่ะ เนื้อสัตว์นะคะ ปรับแต่งได้ตามชอบค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ MK ค่ะทุกคน เป็นเมนูยำง่ายๆแต่อร่อยมากค่ะ น้ำมะนาวนะคะ รสชาติปรุงตามที่เราชอบเลยค่ะ น้ำมันงาค่ะ งาคั่วนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผักขึ้นช่ายหรือว่าผักตั้งโอนะคะ ยำเห็ดนะคะทุกคน แนะนำเลยนะคะ น้ำมันงานะคะ มันเข้ากันมากค่ะ มันจะชูรสชาติของยำเรานะคะ แต่ใครไม่มีไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าใส่นะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยเพราะกลิ่นของเขาช่วยเราได้มากค่ะ ชิมรสชาตินะคะ เพิ่มน้ำปลาค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำจิ้มสุกี้นะคะ วันนี้ก็ยำเยอะนิดนึงนะคะทุกคน เพิ่มมะนาวอีกนิดค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าครบนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำเห็ดรวม เมนูเพื่อสุขภาพวันนี้ป้าเล็กแนะนำเลยนะคะ สาวๆที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือว่าคนที่รักสุขภาพดูแลสุขภาพนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะยำเห็ดรวมนะคะป้าเล็กกินแล้วรู้สึกว่าเบาเนื้อเบาตัวมากๆนะคะ ในตอนเช้าก็เลยทำกินบ่อยๆค่ะ อร่อยบอกต่อค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะ เมนูนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะยำเห็ดรวมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์นะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ อย่าลืมโรยหน้าด้วยงาขาวคั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีสันเพิ่มหน้าตาของอาหารให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ